อี้ประธานสภาเนี่ยจะเกิดความขัดแย้งของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
วันนี้ก็แตกแล้ว อย่างพรรคเพื่อไทยนะถ้าเขายกเก้าอี้ประธานสภาให้นะ ที่สิ่งที่จะเห็นในวันโหวต เพราะ ประธานสภาโหวตรับ นั่นแหละพรรคคุณก็แตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันล้าวแล้ววันนี้ เขาก็ต้องยกแก้วหนี ขืนผืนปล่อยวางไว้แน่นอนวันที่โหวต พรรค เพื่อไทยก็จะต้องเสียหายมากกว่านี้เพราะเขายอมรับไม่ได้ โทษนะ ไม่ได้ไปว่าเขาก็มีวุฒิภาวะประกาศตัวประธาน สภา ออกมา ผมเรียนตรงๆก็อายุไม่เกี่ยวนะณวันนี้รุ่นเนี่ยวัยวุฒิ อันนี้สังคมปัจจุบันตัดทิ้งไปนะ แต่ ประกาศออกมาผม เรียนตรงๆไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่แล้วไงเพราะไอ้ตัวที่คนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะมาเขาเห็นแล้วว่าเขาเข้ามาเขาเสียคน ก็ถึงส่งคนเอ่ยชื่อมา ส่งเสนอออกมาเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานรัฐสภานะ เรื่องนี้มันไม่ประเทศไงผมบอกคุณคุณเล่นอะไรกับประเทศนี่ประเทศชาตินะคุณส่งคนผมไม่ได้ว่าเขาผมไม่เลยรู้จักนะคนที่ถูกให้พรรคเปิดและเสนอชื่อมาไม่รู้จักส่วนตัวแต่ดูโปรไฟล์หรือดูในด้านชื่อเสียง reputation ทั่วไปผมพูดตรงๆมืด สำหรับผม
ส่วนตัวมองว่าในพรรคก้าวไกล
ใครวะผมก็พูดตรงๆถูกไหมคนที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้มันต้อง somebody เอ่ยมาปั๊บ yes ไม่ว่าพรรคไหนนะอันนี้ผมพูดนี่แสดงว่านี่คุณก็เล่นขนาดตำแหน่งประธานสภาคุณยังเล่นคุณเล่นกับประเทศนี้คุณเล่นทุกอย่างคุณเล่นเกินไปนะ
มาสงบศึกนะคะ ก็ไกล่เกลี่ยกันไป ตอนนี้ตำรวจก็โอ้โหเมื่อเมื่อสักครู่มันมีช็อตที่แบบตะลุมบอลเกือบ เกือบเกือบปะกันอะเกือบเจอเนื้อเจอตัวกันอะคุณผู้ชมเดี๋ยวเผอิญขึ้นมาเมื่อกี้ไลฟ์ไม่ทันเพราะว่าแบตหมดนะคะเพิ่งใช้แบตได้นิดเดียวไม่รู้ว่าอีกได้จะได้อีกนานไหม เดี๋ยวอาจจะตัดเป็นคลิปนะเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้ว้าย ปลาอะไรอะ ใครปลา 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 ใครปลากาแฟ ป๋าเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวดูซากนิดนึงนี่ นี่คือกาแฟแก้วแตกเลยอ่ะคุณชูวิทย์ปารถของคุณสันทนะ นี่นะคะ ตายแล้ว นี่คือปลากา